ฉันเป็นมนุษย์ก่อน นี่ก็ตูดเลย
โอ้ กินหลายก็อิ่ม ทำงานไปด้วยนะกินไปด้วยนะทุกคน บ่แม่นว่ากินอย่างเดียวนะเฮ็ดงานไปนำ ต้มเนื้อไปเต็มหม้อต้มเนื้อไว้ เพราะว่ามื้ออื่นมันบ่มีเวลา
น้ำทอดเหรอ
เวลามันน้อยนะ สุกแล้วก็ปิดสิ มันสุกหรือยัง มันยังไม่สุกหรอก ดูท่าทาง ฉันดูลีลาเธอฉันก็รู้แล้ว ฉันดูแป๊บเดียวเท่านั้น
จะเข้าบ้านแล้วนะเปิด ยังเพิ่ง
เก็บสิ
อ่ะอีหยังทั้งเครื่องข่อยกับทั้ง ต้องค้นมันต้องเก็บอีกว่าถามเดี๋ยวแน่
เออ
นี่สบายกันไปแล้วบ่เจ้าถามเดี๋ยวนะ
ใครทำให้เธอกิน
โอ้คนเนาะคนเนาะ
ใคร ใครทำให้เธอกิน
ถ้าจะหาผัวเขาได้อยู่บ่ถามเนี่ยผู้ผัวดีๆเดี๋ยวนี้หาได้อยู่บ่
มาได้หาเจ้าดิ
ฮะหาได้อยู่บ่นี่ต้องเก็บของต้องเมียนต้องหยังสุบังสุเนี่ยมันตายนะนี่เมื่อยเป็นเรื่องเนี่ย
มาหาเจ้าเลย ให้ไปคนหม้อสองรอบบน ฉันอยากจะบ้าตาย เธออย่าบ่นเธอต้องเก็บ
พรุ่งนี้ต้องประหยัดแต่กินของเก่าอย่างเงี้ยพอแล้วก็น้ำจิ้มก็ของเก่าพวกนี้พอ
<laughs> โอ้เพื่อนเอิญฉันสวัสดีค่ะ
ไม่หรอก นี่ก็ลาบลาบก้อยด้วยของเก่าพอพรุ่งนี้ไม่ต้องมา อะไรจะไม่อะไรนักหนาหรือว่าปาเกตติ้งอะไรไม่ต้องพอ
สวัสดีเพื่อนทั้งสองสวัสดีเพื่อน กินข้าวหรือยัง แซ่บว่าตำบักแตง
นี่เลยไออุ่นบ่นี่ จะได้เหลืองเหลืองนี่
เอาเข้าไว้
อุ่นด้วยกันเนาะ กินได้พรุ่งนี้
อืม ไม่ค่อยอุ่น กินข้าวแล้วบ่เอิญ
เพื่อนเดินมาเหรอ
เพื่อนเอิญมาสวัสดีเพื่อนทั้งสองคน
วันนี้เพื่อนเดินเขา
คุยกับพี่มี่เมื่อกี้ถามหาเธออยู่เมื่อกี้
ฉันฉันฉันไปบ้านไม่มนไว้ ฉันก็พูดเนาะ พูดเล่นกับแม่มน แม่มนเขาบอกว่าฉันไม่หล่อ เขาไม่เห็นเคยเห็นฉันเนาะ
ผัดมาม่าใช่ไหม
แล้วฉันบอกว่า แม่มนอ่ะพูดให้ผมว่าผมหน้างอคอสั้น
หน้าก็
หน้าหน้างอคอสั้น และ เอฟ ซี มันก็บอกว่า ฉันพูดให้แม่มนเว้ยบ้า แม่มนเขารู้ไงเขาว่าว่าไม่หนูบอกเขาพูดมาพูดเล่น ฉันไม่เคยคิดอย่างนั้นนะฉันพูดเล่นกับแม่มนเลยเฉย แม่มนก็หาว่านี่
พี่มี่มาตั้งแต่ขึ้นไลฟ์แล้วเธอ
เขาหาว่าเราพูดไม่มนไม่มนว่าอย่าพูดใส่หนูนะเขาก็รู้เขาบอกเขาแกล้งไม่ไม่มนหน้างอไหมล่ะ ไม่มนคอสั้นไหมมันก็หุ่นดีใจหา หุ่นเขาเนอะโอ้ย ฝรั่งชอบอยู่แล้ว
เขามาคุยกับฉันจน จนฉันกินตั้งแต่ฉันทำกับข้าวจนฉันกินข้าวอิ่ม
แล้วผักเธอเธอเข้าตู้ไปนะ คือหาผัวฉันไม่ได้หรอกผัวดีแบบเนี้ยทำงานขยันมันไม่มีหรอก
โอ้ เสร็จแล้วไปคนหม้อให้ฉันด้วย
เนี่ยเขาเรียกว่าใช้เขาเรียกว่าใช้จนหัวงอกก็ใช้อยู่
ใส่เท่านี้จม ดูเอิญ หาไม่ทัน ไปไหนมา ปลูกกระเทียมอยู่หลังบ้าน
ดายกเข้ามาดาฉันจะล้างล้างมือนะ
เธอปลูกอะไรมั่ง นี่ไงพี่มี่มาแล้วเอิญ
ไปเข้าไปในบ้านเลยพอละเสียงดังเขา เข้าไปในบ้านฉันยกไปให้
หมดละ เธอเอาไว้ไม่ได้มันเสียมันจะออกเปรี้ยว
อืมฉันไม่กินแล้ว ฉันโนกินแล้วฉันไม่เอาแล้วโน จะเข้าบ้านนอนเปิดแอร์เย็นสบายตูดฉันละฉันเหนื่อยพอแล้วนี่ ฉันจะไม่นอนแม่อะไรกับเธอหรอก
เธอกินข้าวอิ่มแล้วเธอก็
<laughs> พูดเล่นนะ พูดเซลถ้าด่าไปแล้ว ด่าเขาก็เมามอยเก่งคุยกับเขาทั้งวันก็ได้นะด่าเขาเมามอยเก่ง เอ้ยหากล่องมาดิ คุยกับเขาด่าทั้งคืนเขายังคุยได้เลยเนี่ย